สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้ทางร้านนะคะก็ได้เอาแผ่นสำเร็จส่วนที่เหลือ ยี่สิบ แผ่นเนาะมาส่งแล้วนะคะ อันนี้ก็ ประมาณ ยี่สิบ แผ่นแล้วก็เป็น สามเมตรนะคะ สิบแปด แผ่น สามเมตรครึ่งอีก สอง แผ่นนะคะ อันนี้เขาก็ได้เอามานำส่งแล้ว คาดว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ช่างก็คงมาปูให้เสร็จนะคะ แล้วก็ อ่า มาก่ออิฐส่วนที่เหลือนะคะ ก่ออิฐเนาะ นะคะ ก็ มันก็เหลือช่องกว่าๆนะที่ที่เราดูไปแล้วนะคะ เหลืออีกช่องกว่าๆอันนี้เขาก็เอามาส่งให้เรียบร้อยนะคะ ก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ช่างเขาก็น่าจะมาเริ่มปูกันใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็ก่ออิฐให้เสร็จนะคะ อิฐเราก็ยังกองอยู่เลยเนาะ ยังเห็นแดงๆอยู่นะคะ อีกห้าร้อยก้อน น่าจะพอนะคะ ถ้าไม่พอลุงเสือก็คงต้องไปซื้อใหม่เนาะนะคะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นที่เขาเพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็คงแห้งสองวันสามวันเนาะ มันมีฝนด้วยนะคะ เนาะ เขาก็เลย น่าจะแข็งตัวมั่ง แต่กลัวมันแบบไม่แข็งมากเท่ากับไอ้ชุดแรกที่เราปูนะคะ ชุดแรกนี่ค้างปีเลยนะคะ แต่ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะคะ แต่เขาก็เอามาเสริมให้ส่วนที่เรา อ่าไม่พอเนาะ นะคะ ก็ ที่ ที่จริงมันเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ตอนแรก แปดสิบสอง แผ่นใช่ไหมคะ ตอนนี้เพิ่มมาอีกสองแผ่นก็เป็น แปดสิบสี่ นะคะ เท่ากับทั้งหมดใช้ แปดสิบสี่ แผ่นนะคะ ก็ อ่า เป็น สามเมตรครึ่ง ห้าสิบสี่ แผ่นนะคะ แล้วก็ สาม เมตร ก็ สามสิบ แผ่นเหมือนเดิม แต่ว่าเขาทำให้ไม่เสร็จนะคะ แต่เมื่อก่อน แปดสิบสอง เนาะ ตอนนี้ก็เป็น แปดสิบสี่ แผ่นนะคะ อันนี้ก็เอามาส่งถึงเราเรียบร้อยนะคะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ ก็คือตรงนี้ สาม เมตรอีกหนึ่งแผ่นเนาะ สามเมตรหรือสามเมตรครึ่งไม่รู้นะคะ ตรงนี้ นะ ตรงนี้ใกล้ๆจะเสร็จแล้ว นะ โอ้โห ทันสมัยมากนะคะ ไม่ต้องมีคนยกเลยเนาะนะคะ เขาก็มีตัวนี้ยกเลย แต่ว่าก็เอาวางไว้ให้ชิดใกล้ที่สุดนะคะ จะได้เวลา ลากมันต้องใช้ลากเนาะ ที่เขาเอาเหล็กมาวางแล้วก็ลาก อ่า ไปทีละแผ่นทีละแผ่นหนักนะคะ หนักมาก สี่คนเลยนะวันนั้นนะ ลุงเสือต้องมาช่วยด้วยนะคะ วันนั้นลุงเสือไม่ได้ ไม่ได้ไปทำงานสวนเองนะ เขามาช่วยช่าง ช่างเขามีแค่สามคนนะวันนั้น ลุงเสือมาช่วยอีกคนเป็นสี่นะคะวันนั้น อ้าว แล้วเขาตอนบ่ายตอนที่ป้าดาจะออกจากที่นั่นก็มี มีเขาสั่งเขา อ่า เอาคนงานมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นห้ากับลุงเสือเนาะแต่ว่าลุงเสือน่าจะแข็งแรงหน่อยนะคะช่วยกันดึงปืดดึงปืดเลยนะคะ <laughs> ต้องมีการดุกันให้ไปใส่รองเท้าอ่ายางนะคะกลัวกลัวจะไปเตะเหล็กเตะอะไรนะคะถ้าเท้าเจ็บก็ทำสวนลำบากอีกนะคะ ก็ อันนี้น่าใกล้จะเป็นชุดสุดท้ายนะคะที่จะลงแล้วนะพรุ่งนี้ก็น่าจะปูเสร็จ แล้วก็อาจจะต้องสั่งปูนมาเทได้เลยนะพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าไบเมดเขาก็เอามาให้เพิ่มแล้วมาหนึ่งหนึ่งม้วนเนาะลุงเสือก็สั่งไบเมดมาใหม่หนึ่งม้วนที่จะมาปูด้านหลังที่ยังไม่พอนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่มีไวเมดตอนนี้เห็นป้าดาเห็นเขาเอาเอามาวางไว้ตรงหน้าหน้าบ้านนะไอ้ตรงที่วางไว้แล้วนะคะ ก็ เขาบอกน่าจะหมดม้วนนี่พอดีนะคะ ปูเสร็จพรุ่งนี้ก็สั่งสั่งปูนเข้ามาได้เลยนะ ก็จะน่าจะได้คิวเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็โอเคนะแผ่นสองแผ่นสุดท้ายเขาเอามาพาดขึ้นข้างบนไว้ให้เลยนะอันนี้น่าจะเป็นแผ่นยาวสองแผ่นนะคะ ที่จะเอาไว้นู่น ท้ายสุดเลยนะคะแต่เขาก็ยื่นเข้าไปให้ข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพแล้วนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งกุ้งยิ่งกุ้งยิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา แชลแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ายังไม่จบอีกเหรอ ป้าดาคิดว่าจบแล้วนะยังเหรอป้าดาไปกดอะไรไม่นอนะคะ